ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมข้าวปั้นนะครับผมกับ ช่อง KPRZ ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาสอนวิธีการเล่น Lethal Company เนี่ย ให้มากกว่า 4 คนนะครับผม ซึ่งทำได้นะ ก็คือตามนี้เลยนะ ก็คือจะมีอยู่3 mod ด้วยกันก็คือ 1 ครับ 2 แล้วก็ 3 นะ ก็คือมี3 mod นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งไปใน description ครับ แปะนั่นแหละในที่แปะ description ไว้ข้างล่างคลิปอ่ะ เออแล้วก็ไปหาโหลดเอานะ โอเคครับ ซึ่งวันนี้จะมาสอนนะวิธีการลง mod ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือ เปิดไฟล์ เปิดลิงก์อ่ะ เปิดลิงก์ที่ผมส่งไปอ่ะตามลิงก์นี้ก่อนนะ เนี่ยมี3อัน ซึ่ง ก็คือพอเข้ามาหน้าเว็บนี้อ่ะ อย่างแรกเลยนะ เช็คก่อน เนี่ย last update อ่ะ เห็น last update ไหม เนี่ย20 ชั่วโมงที่แล้ว ก็คือให้เช็คเสมอว่าเป็น เวอร์ชันใหม่ นะครับผม เช็คว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ตลอดนะเนี่ยกดตรง Lethal Company แหละ นะ เขาจะ pin ไว้อยู่แล้ว ก็คือมีสาม mod อ่ะ ที่เราต้องโหลดอ่ะ เนี่ย ไอ้พวกอย่างเงี้ย เออเนี่ย bpin อย่างเงี้ย Bigger Lobby เนี่ย มันจะมีอยู่ในนี้แหละเห็นไหม bpin แล้วก็ Bigger Lobby น่าจะอยู่ในนี้เหมือนกัน Thunderstorm อ่ะ นะหาเอานะเขา pin ไว้อยู่แล้ว ไม่ก็เราหาก็ได้เนี่ย หาว่า Bigger Lobby นะ เนี่ย Bigger Lobby ก็พิมพ์ไป โอเค ซึ่งเรากดเข้ามาตรงนี้ เรากด manual download หรือ manual นั่นแหละ เออ กดเข้าไปปุ๊บ ได้ไฟล์มาใช่ไหม โหลดต่อ ไอส่วนตรงเนี้ย มันจะต่างจากไอสองอันนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค อันนี้ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผม ไอ bpin ex แล้วก็เห็นตรงนี้ไหม bpin ex คูณ64อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้อย่าไปกดตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ 64ได้ไฟล์มา โอเคเนาะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือ Bigger Lobby นะ ก็กดตรงนี้เหมือนเดิมครับ Manual Download นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยสามไฟล์นี้โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ไปหาไฟล์ดาวน์โหลดมาครับ โอเคครับ ซึ่งของผมเนี่ย มันจะมาไว้ตรงนี้ดาวน์โหลดเนี่ย เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์นะ แตกไฟล์ดีกว่าครับ ชัวร์กว่านะ ไม่ต้องแตกก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้แตกไฟล์ดีกว่า มันชัวร์กว่านะครับผม ไฟล์จะได้ไม่เสียหายด้วย พอเราได้แตกไฟล์เนี่ย ก็จะมีสามไฟล์ด้วยกันนะผม ให้เราเข้าไปเช็คนะว่าเหมือนผมหรือเปล่า เอาง่ายให้เช็คก็ได้ว่าไฟล์อ่ะมันครบไหม ประมาณนี้นะผม พอแตกไฟล์ปุ๊บ อันที่สองเลยคือเปิด Steam เปิดที่เราลงอ่ะ เกมที่เราลงอ่ะ เปิดก่อน Steam คลัง โอเค เนี่ย หาเกมครับ Lethal Company เนี่ย แล้วก็กดคลิกขวา ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าฟันเฟือง ตรงนี้ คุณสมบัติ เห็นไหม เลื่อนมาตรงนี้ ไฟล์ที่ติดตั้งแล้ว เนี่ย เปิดหาครับ ปั๊บ หามา ปิดก่อน ขอปิดก่อนนะครับ คือของทุกคนอ่ะ น่าจะไม่เหมือนกับของผมแน่นอนนะ เพราะว่าผมลง mod ไปแล้ว ก็คือแล้วผมจะลงซ้ำให้ใหม่ ก็คือว่า เอาไฟล์เนี่ย เนี่ยนะ ที่เราแตะไปแค่ เนี่ย ดูไว้ เดี๋ยวมันขออภัยนะครับ เราโหลด Lethal Company นี่ อันนี้ แล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหม ลากครับผม เอ้ย ไม่ใช่ลากดิ เขาเรียกว่ากดเข้าไฟล์ก่อน เนี่ย ไฟล์ไหนก็ได้ ลากคุมอ่ะ นะคุมเนี่ย แล้วก็ใส่เข้า replace นะ ของทุกคนต้อง replace นะ เพราะว่ามันไปทับไฟล์แล้วผม ไฟล์เกม ประมาณนั้น โอเค นี่ครับ วางเข้าไป ให้ครบนะครับ ให้ครบ ย้ำว่าต้องให้ครบนะ นี่ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้ว แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็กดเข้าเกม นะ กดเข้าเกม เปิด Steam มา กดเข้าเลย เดี๋ยวไปดูในเกมนะครับผมว่าต้องทำอะไรต่อนะ โอเคครับ พอมาอยู่ในเกมแล้ว ก็กดออนไลน์ซะนะ ออนไลน์อ่ะ ไม่ต้องไปกดแลนหรอก โอเค แล้วก็จะได้อย่างนี้มา เหมือนเดิมนะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือข้างล่างครับ เห็นไหม เวอร์ชัน 4.0 mod เนี่ย เวอร์ชัน 4.0 mod อ่ะ ประมาณนั้น ก็คือว่าเราลง mod เสร็จแล้ว ก็คือเล่นกับเพื่อนได้แล้ว ก็มี host มี join a crew เหมือนเดิมนั่นแหละ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ max player ผมไม่รู้นะ ตอนแรกเป็น 4 หรือเปล่า เพราะผมไม่เคยสร้างห้องนะ <laughs> ไม่เคยสร้างห้อง แบบว่าก่อนลง mod อะไม่เคยสร้างห้องที ก็คือว่าเนี่ยถ้าลง mod มันจะเป็นอย่างนี้แหละ max player 16 เนี่ย ก็คือเมื่อก่อนเล่นได้ 4 ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็เล่นได้ 16 ไม่ใช่ว่าเล่นได้แค่ 16 คนนะ มาเล่นได้เยอะกว่านี้ 20 30 เล่นได้ครับผม แต่ก็คือเขาแนะนำไว้ว่า 16 คน เพราะว่าเห็นด้านล่างไหม ถ้าเรามากกว่า 16 เนี่ย 17 อย่างเงี้ย คือเขาจะแจ้งไว้ว่าถ้าคนมันเล่นเยอะใช่ไหมล่ะ มันก็จะเกิดแหลก อาการแหลกกระตุก ก็คือเกมมันจะแหลกอะแบบว่าประมาณนั้นอะก็คือว่าแนะนำว่าอย่าเกิน 16 ดีกว่า เพื่อนคนไหนไม่น่าไม่มีเพื่อน 16 คนมั้งแบบว่าเล่นเยอะขนาดนี้ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือเล่นไปก็ 5 6 7 8 คนได้นะครับ โอเคก็คือมี 2 อัน Public Friendly เหมือนเดิมนะ เนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่า คนที่เล่น Public ใช่ไหมล่ะ สร้างห้องอ่ะ คนที่จะเห็น mod นี้ได้อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู เอาให้ดูนะ ให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหม เห็นอะไรไหม mod BL ก็คือ Bigger Lobby อันนี้ก็คือ mod นะผมเนี่ยที่มันลง มี 2 ห้องคือ คนปกติอ่ะ จะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะผม ไม่เห็นแน่นอนอ่ะ 100% นะ ไม่เห็นแน่ๆ ถ้าไม่ลง mod เนี่ย แต่คนที่ลง mod นี้ด้วยกันเองก็คือจะเห็นนั่นเองครับผม เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ย visible on the server list for all to see นะ ก็คือคนที่ลง mod ก็จะเห็นนะผมว่าสร้างห้อง public โอเค ก็จะขึ้นตามนั้นแหละที่ผมให้ดูเมื่อกี้ Friend only ก็คือว่า ส่วนตัวเนี่ย private mean you must send invite ก็คือว่าเราต้องส่งคำเชิญให้เพื่อนอ่ะ คนที่ลง mod ด้วยกันอ่ะ ก็คือได้นะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ลง mod อ่ะ แล้วเชิญเพื่อนไปอ่ะ เพื่อนจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยก็คือเพื่อนต้องลงตาม mod ที่เราลงไปด้วย ก็คือจะสามารถเข้าได้นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นแหละแล้วก็ไฟล์ก็เหมือนเดิมเนาะ ปกติเนี่ยเราใส่ไป 17 16 ผมใส่ 16 แล้วกันแล้วกดสร้างเลยเนาะแล้ว confirm ไป friend only ไปเกมปุ๊บ ปกติ เห็นไหมเนี่ย mod list check เนี่ย ขวาล่างก็คือว่าที่มันบอกเมื่อกี้ผมบอกให้ก็คือว่าถ้าคนที่ไม่ลง mod เนี่ยเราไม่เห็นก็คือจะประมาณว่าเขายังไม่ได้ลง mod ที่เราลงนะผม LC API ที่มันบอกเมื่อกี้ประมาณนั้นแหละครับ โอเค ในส่วนต่อมาก็ประมาณว่าเชิญเพื่อนเนี่ย อ่ะ เรากดเชิญเพื่อนนี้ใช่ไหม invite friend อ่ะ มันไม่ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ Steam ตรงเพื่อนอ่ะ มันไม่ขึ้นมา วิธีแก้ก็คือว่าเราก็ย่อแท็บ อ่ะ ปึ๊บ กดตรงเนี้ย ตรงเมนูอ่ะ ตรงเพื่อนอ่ะ เนี่ย ตรงเพื่อนนี้ก็ได้เนี่ย ดูรายชื่อเพื่อนอ่ะ ได้แล้วล่ะ ขออภัยนะ ดูรายชื่อเพื่อน โอเค Thailand เนี่ย สมมติเชิญคนเนี้ยเชิญเนี่ยเชิญเข้าก็ได้แหละ เชิญไปเนี่ยเชิญตรงนี้ก็ได้ครับผมในเกมก็บั๊กก็เชิญตรง Steam ก็ได้ประมาณนั้นนี่จะเข้าใจยากวะก็ตรงนั้นแหละแล้วก็เล่นได้ปกตินะ ก็ยังไม่มีปัญหานะที่ผมเจอมาแต่มันจะมีอยู่อันนึงก็คือ อะไรวะคนละเวอร์ชัน มันจะเป็นบั๊กแปลว่าเราเข้าเซิร์ฟเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม มันจะบอกว่าคนละเวอร์ชันอะ ขึ้นมาตรงกลางตรงนี้ บอกว่า คนละเวอร์ชันก็คือให้เราเนี่ย ไปที่หน้าเราโดดที่ผมทิ้งไว้ description นะครับไอ้ถามมันนะ แล้วก็เช็คด้วย ว่า มันอันใหม่หรือเปล่า อันนี้อย่างแรกที่จะแก้นะ อย่างที่สองก็คือ ก็เนี่ยโหลดที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็โหลดใหม่ให้หมด แล้วก็ ทับไฟล์ เนี่ยโหลดไอ้เนี่ยที่ผมขึ้น ไปทับไฟล์เกมเหมือนเดิมที่ผมบอกที่ผมทำตอนแรกอะ ว่าทำยังไงก็นั่นแหละก็แก้ได้ครับผมแล้วก็ ในส่วนถามก็คือที่คนทำเมื่อกี้ ไฟล์เกมไม่หายนะ อันนี้อ่านของวันเนี้ยก็คือ เล่นไปมัน save เลย เราเลือกไฟล์2ไฟล์1ไฟล์2อะไรเนี่ยไฟล์1ไฟล์2ไฟล์3ประมาณนั้นก็คือมัน save นะครับมัน ไม่ใช่ว่าเล่นเล่นไปแล้วมันหายแบบโง่ๆเลยมันไม่มีนะครับผมก็คือมัน save ตลอด ก็คือถ้าสมมติว่าคุณ โหลดไฟล์เพิ่มมาแล้วเอามาทำมันไม่หายนะมันคนละส่วนกันนะผมก็คืออันนี้มันของเกมเลยก็คือของ mod ก็คือเหมือนมันให้เพิ่มเพื่อนมาเฉยๆแบบว่าจำกัดตรงที่4เป็น16นะเนี่ยมากกว่า16แน่นอนอะไรประมาณนั้น มากกว่า4คน ก็ น่าจะมีแค่นี้นะก็คือน่าจะเล่นกันได้ทุกคนนะครับผม ไม่น่ามีปัญหาอะไรในส่วนตรงนี้ถ้า คลิปนี้ผิดพลาดยังไงก็ ขออภัยขอโทษด้วยนะครับผม ข้อมูลอาจจะบกพร่องไปตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะก็คือ ถ้าคนไหนเข้าได้แล้วก็บอกผมด้วยแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าคุณดูถึงตรงนี้แล้วเปล่าแต่ก็เนี่ยผมก็จะสอนเนี่ยสอนแบบหลักๆเลยก็คือวิธีการ เล่นกับเพื่อนยังไงให้ได้มากกว่า4คนนั่นเอง ก็ น่าจะมีแค่นี้นะในส่วนของ mod ถ้าเกิดมี mod ไหนอีกก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับผมว่าอันไหนมันน่าสนใจนะ ประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะสำหรับอันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ขอบคุณครับผม